สวัสดีค่ะ วันนี้มาแชร์วิธีทำสายคล้องด้านหลังหน้ากากไม่ให้ใส่แล้วเจ็บหูนะคะ เริ่มต้นด้วยยางยืดนะคะ ขนาด สิบสาม เซนติเมตร และกระดุม สอง เม็ดค่ะ เข็มและด้าย เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็พับด้านขอบเข้าไปประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็ทำการเย็บค่ะ เย็บให้แน่นๆนะคะ ในส่วนของความยาวของยางยืดนะคะ เราสามารถปรับลดขนาดได้ค่ะ แล้วแต่สรีระศีรษะของแต่ละท่านนะคะ ที่เลือกใช้เป็นยางยืดนะคะ เพราะว่ายางยืดเนี่ยสามารถยืดหยุ่นตัวได้ดีเลยล่ะค่ะ เมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราเอาด้านที่เราพับอะค่ะ เอากระดุมไว้ด้านบนเลยนะคะ ด้านหลังจะได้สวยๆค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งฝั่ง อีกฝั่งเราก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ พับลงไปประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ แล้วก็เย็บค่ะ วิธีทำง่ายๆแบบนี้ก็สามารถนำเอาไปใช้งานได้จริงนะคะ ยังไงขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ